กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการแข่งขันร่มร่อนบินที่จังหวัดหนองคายกันครับ สมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดหนองคาย จัดการแข่งขันร่มร่อนบินลงเป้าแม่นยำชิงแชมป์แห่งประเทศไทยและนานาชาติ สานสัมพันธ์อาเซียน เอ เอฟ เอ Nation League มีนักกีฬาจาก สิบหก ประเทศเข้าร่วมแข่งขันครับ ที่บริเวณลานแลนดิ้งตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย นายสมภพสมิตาสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานเปิดการแข่งขันร่มร่อนบินลงเป้าแม่นยำชิงแชมป์แห่งประเทศไทยและนานาชาติ สานสัมพันธ์อาเซียนครั้งที่ เก้า เอ เอฟ เอ Nation League ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้น ในระหว่างวันที่ หกถึงสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ ดิษยศริน นายกสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กล่าวค่ะว่าการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนากีฬาทางอากาศให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายและมีมาตรฐานตามหลักสากลเปิดโอกาสให้นักกีฬาที่เป็นสมาชิกของสหพันธ์กีฬาทางอากาศนานาชาติได้แสดงออกถึงความสามารถด้านการกีฬาทางอากาศที่ตนเองถนัด และยังได้ใช้สนามแข่งขันแห่งนี้นะคะเป็นสนามเก็บคะแนนตามที่สหพันธ์กีฬาทางอากาศนานาชาติหรือ เอฟ เอ ไอ กำหนดค่ะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การแข่งขันของนักกีฬาส่งเสริมให้มีการเล่นกีฬาชนิดนี้อย่างต่อเนื่องและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคายให้เป็นที่รู้จักอีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังเป็นการทดสอบสนามเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียซึ่งการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะคะมีนักกีฬาจากทั้งหมด สิบหก ประเทศจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด คนเข้าร่วมค่ะ
แหมน่าสนใจมากครับ
ค่ะ